เดินทางบนถนนวุ่นวายดูช่างสับสนหลากหลายสไตล์ผู้คนเมืองลำปางนะ จะปั่นป่วนสักแค่ไหนแต่ในเมืองที่สดใสก็พลิกอะไรอะไรให้ดูเข้าตาเสน่ห์เมืองเคลา ที่ไม่ลดที่ไม่จางก็เหมือนบางสิ่งตรงนี้ คือความรักที่มี จะเป็นเดือนจะเป็นปีที่เราได้รู้จัก ก็ยังอยากจะรักนานๆ
ครับเรียนท่านรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวท่านอาจารย์ธนิตศรีกันดีท่าน สื่อมวลชนนะครับผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็วันนี้ต้องขอบคุณครับที่ท่านกรุณาได้ให้เกียรติจังหวัดลำปางนะครับมาร่วมการแถลงข่าวนะครับเปิดกิจกรรม นครซีรีส์นะครับ5แยกลำปางหนา ภายใต้โครงการส่งเสริมกลยุทธ์การตลาดอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดลำปาง มนต์เสน่ห์นครเขลางนะครับลำปางน่าเที่ยวก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและสื่อมวลชนนะครับหลังจากดูละครซีรีส์นี้ซึ่งจะออกทุกวันอาทิตย์ทางช่อง
ครับ จะเริ่มจะ
5 นะครับจะเริ่ม
on air วันแรกวันอาทิตย์นี้นะฮะ
วันอาทิตย์นี้แหละครับ
ครับ
12:35 เนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็หลังจากที่ท่านได้สัมผัสจากละครแล้วเนี่ยขอเชิญชวนท่านวางแผนนะครับเดินทางไปจังหวัดลำปางชาวลำปางพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับสู่นครลำปางนครแห่งความสุขด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณมากครับ
เสน่ห์เมืองเคลา ที่ไม่ลดที่ไม่จางก็เหมือนบางสิ่งตรงนี้ คือความรักที่มี จะเป็นเดือนจะเป็นปีที่เราได้รู้จัก ก็ยังอยากจะรักนานๆเราเองก็เปรียบดังเส้นทางที่แตกต่างที่มา
ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวละครทั้ง 5 คนเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง
ยังไงนะฮะนะเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญอีกท่านหนึ่งแล้วกันเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะเป็นเกี่ยวว่าเรียกได้ว่าแทบจะเป็นทุกอย่างของซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นทั้งโปรดิวเซอร์นะครับเป็นผู้จัดเป็นผู้กำกับการแสดงนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณวุฒินะครับศรีอินทรรัตน์นะครับขึ้นมาร่วมพูดคุยพร้อมกับนักแสดงด้วยครับพี่หนุ่ยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เส้นทางที่แตกต่างที่มา แต่ถนนก็พาให้เจอกัน นทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวัน
ค่ะ ยังไงนะคะ พวกเรา 3 คนเนี่ยก็ต้องฝากด้วยนะคะ ซีรีส์อารมณ์ดีค่ะ 5 แยกลำปางหนาค่ะ ถ้าดูแล้วใครไม่หัวร้อนนะคะ แอนให้เอารองเท้านะคะ แล้วก็มาค่อยๆลูบตรงแก้ม <laughs> พี่ไหว
เหรอ
ได้เลยนะคะ จริงๆค่ะยังไงฝากเลยนะคะ พี่ไหวมีอะไรไหม
ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่อง 5 แยกลำปางหนาครับหลายๆท่านที่ดูไม่ว่าจะเป็นคนเมืองหรือคนไทยรับรองว่าท่านจะฮักลำปางขึ้นมาแน่นอน
ต้องมีเล่นลิ้นเหรอ
ค่ะแป้งโกะนะคะ
แม็กครับ
ค่ะก็พูดถึงซีรีส์เรื่องห้าแยกลำปางหนานะคะ ก็ถือว่าเป็นจริง ๆ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเรื่องแรกเลยที่เคยเล่นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าแป้งเองก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวอยู่แล้ว ดังนั้นพอมันเกี่ยวกับแบบ ลำปางเกี่ยวกับภาคเหนืออะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็อินเนาะกับอะไรแบบนี้
ใช่ครับ จริงๆผมก็เป็นคนชอบเที่ยวภาคเหนืออยู่แล้ว คราวนี้ได้มาในเมืองที่เราไม่เคยไป เราก็อินอะไรเงี้ย
ก็ยังไงเดี๋ยวแป้งกับแม็กฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
ห้าแยกลำปางหนาครับผม ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาเที่ยง35
เที่ยง35ทางช่อง 5 นะคะ